ถือเป็นนักร้องสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงเลยทีเดียวสำหรับนุ๊กธนดล ศิริแวว คู่หูดูโอสาวหล่อสุดเท่ ปายฉัตรนภา เขียวขำ ซึ่งชีวิตของหนุ่มนุ๊กกว่าจะประสบความสำเร็จจนมีชื่อเสียงก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เป็นเพราะความสู้และไม่ถอยทำให้นุ๊กประสบความสำเร็จ แม้จะจบแค่ม.6 และไม่มีใบปริญญาก็ตาม ล่าสุดนุ๊กเล่าถึงความสำเร็จของตนเองผ่านทาง Facebook ส่วนตัว นุ๊กธนดล จบแค่ม.6 ใบปริญญาก็ไม่มี ใบปริญญาถ้าถามว่าสำคัญไหมตอบได้เลยว่าสำคัญมากๆเลยครับ และต้องเก่งมากๆถึงต้องเรียนจบ แต่ทางเดินชีวิตคนมันแตกต่างกันครับพี่ๆ บางคนรวย บางคนจน บางคนไม่มีหนี้สิน บางคนมีหนี้สินที่โคตรเยอะ โดยนุ๊กก็อยู่ในกลุ่มที่ครอบครัวการเงินติดลบและหนี้สินเยอะมากๆ นุ๊กจึงไม่ซีเรียสอะไรที่มีคนมาพูดว่าก็แค่จบม.6 เพราะนุ๊กโคตรภูมิใจในความอดทน ความสู้ไม่ถอยของตัวเองเลย และมองตัวเองว่านุ๊กคือผู้เสียสละให้กับครอบครัวของนุ๊ก ซึ่งนุ๊กจะเรียนต่อก็ได้ แต่สงสารพ่อกับแม่ที่การเงินเดือนชนเดือน และยังต้องไปขอหยิบยืมคนอื่น นุ๊กจึงต้องเดินออกตามหาความฝัน ซึ่งตอนนั้นฝันว่าอยากเป็นนักร้องที่โด่งดังให้ได้ จึงจะมีเงินใช้หนี้ทั้งหมด แต่มันก็ฝันลมๆแล้งๆ แต่พอเดินไปเรื่อยๆ ไม่หยุดเดิน มันจึงทำให้ชีวิตของนุ๊กเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ในความคิดของนุ๊กณตอนนี้นะครับ นุ๊กอาจจะไม่ได้ใบปริญญาในการเรียนให้กับครอบครัว แต่ทุกวันนี้นุ๊กได้ใบปริญญาชีวิตให้ตัวเองและครอบครัว เด็กอายุ 26 ปี มีบ้านให้ตัวเอง มีบ้านให้พ่อให้แม่ มีรถ มีมอเตอร์ไซค์ มีที่ดิน 50 กว่าไร่ และปิดหนี้สินทุกอย่าง ทำให้ครอบครัวมีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป มันคือใบปริญญาของนุ๊ก แต่ใช่ว่าจะไม่เรียนนะครับ ถ้านุ๊กมีเวลาที่พอ นุ๊กจะลงเรียน และเอาใบปริญญามาฝากครอบครัวและพี่ๆเลยนะครับ และอีกสิ่งที่ตั้งใจคือ จะเป็นคนส่งน้องเรียน และให้จูเนียร์นี่แหละเป็นตัวแทนเอาใบปริญญามาให้ครอบครัว ก่อนเป็นใบแรก นี่แหละครับ สิ่งที่ใครหลายๆคนถามว่าทำไมนุ๊กหยุดแค่ม.6
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ